แถวหลังด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ปรับเข้ามา ท้ายแถว ท้ายแถวขาดไปนะครับ ท้ายแถวขาดไป ปรับเข้ามาครับ ทางจราจรดูท้ายแถวของทาง
เดินให้ข้างหน้าก็ได้ เดิน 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 เดินถึงให้เห็น ยัง ยัง เดินมาข้างเนี้ย
กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ จึงให้ทุกหน่วยระดมกวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่ 10 ถึง 24 มีนาคม 2557 โดยกำหนดเป้าหมายสำคัญในการปฏิบัติได้แก่ บุคคล กลุ่มบุคคลที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับอาวุธปืน อาวุธสงคราม วัตถุระเบิด บุคคลตามหมายจับ บุคคลพ้นโทษ และผู้ต้องหาที่ได้รับอนุญาต ผู้มีพฤติการดังกล่าวข้างต้น ลดความรุนแรง เหตุแทรกซ้อน และรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การจัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ ได้สนธิกำลังจากบุคลากรของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ประกอบด้วย ข้าราชการตำรวจ ทหาร ข้าราชการพลเรือน อาสาสมัครภาคประชาชน และอาสา
ระดมกวาดล้างอาชญากรรม และเหตุแทรกซ้อนของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีในวันนี้นะครับ ผมทราบข่าวว่าการดำเนินงานของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ภายใต้การนำของท่านพลตำรวจตรีมนตรีเนี่ย ท่านมีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะประสานงาน ดลบันดาลประทานพรนะครับ ให้กับท่านเจ้าหน้าที่นะฮะ ที่เข้าร่วมโครงการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ทุกๆ ท่านนะครับ และเจ้าหน้าที่ผู้สนับสนุนทุกหน่วยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอให้มีความปลอดภัยทุกท่านนะครับ พร้อมทั้งขอให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ ในชีวิตต่อไปนะครับ และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างตามมาตรการเชิงรุกนะครับ ในการป้องกันอาชญากรรม และเหตุแทรกซ้อนในพื้นที่ของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
เราอยู่ในประชาใจทั่วกัน ไทยและก็พานให้เกียรติเราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เลขที่การ